ครับผมต่ายมาแล้วนะครับ แล้ววันนี้มากับความสวยงามอลังการของเจ้า มาสด้า สองพันสามร้อย ซีซี รุ่นนี้ตัวนี้คันนี้พิเศษนะครับ เป็นตัว หนึ่งร้อย ปีของ Mazda เพราะฉะนั้นอยากมีรถสวยๆ อยากรถใหม่ๆ รถเท่ๆ แบบนี้ติดตามต่ายไว้นะพี่นะ ช่องทางนี้ช่องทางเดียวเท่านั้น เพราะต่ายจะหาแต่รถปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆ และที่สำคัญต้องไม่เฉี่ยวต้องไม่ชนต้องไม่มีประวัติการเคลม ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบให้พี่แน่นอนสำหรับ Mazda สอง Sky Active G คันนี้เลยพิเศษสุดๆ เซ็นเซอร์ก็เพียบกล้องก็มีจอก็มา ราคาก็เหมาะเดี๋ยวดูภายในกันต่ายถ่ายเองนะพี่นะขออภัยทีไม่มีใครมาถ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเพียวเรียวๆเลยแล้วกันเนี่ยแหละครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมเป็นตัวฉลอง หนึ่งร้อย ปีแล้วกันใช้คำนี้ได้เข้าใจง่ายๆ เราเปิดราคาไม่แพงนะพี่ต่ายเปิดจำหน่ายแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พี่จะได้ พันสามร้อย ออโต้ของ Mazda รุ่นพิเศษแบบนี้เลยปุ่ม push start นะครับ เพราะฉะนั้นภายในภายนอกสวยงามหมดเลย ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชน สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พาเพื่อนพาพี่พาช่างมาดูได้มาทดลองขับได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ รถคันนี้พี่จะซื้อเงินสด ก็ได้ หรือพี่จะซื้อเงินผ่อนจัดเต็มจัด สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเลยก็ได้นะครับ เรทผ่อนก็อยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่องวด เพราะฉะนั้นถ้าพี่มีดาวมากพี่ก็ผ่อนน้อยลง พี่ไม่มีดาวเลย อยากได้คันนี้ก็ไม่เป็นไรพี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์ต่ายนี้พี่ add ไลน์เพื่อนๆได้เลยนะ และมีคำตอบให้ด้วยกับเจ้า Mazda สอง Sky Active ร้อยปีคันนี้ สวยๆแบบนี้ใช้งานมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองอยากให้ดูจริงๆว่ารถสวยจริงๆ สีขาวคันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานมา ห้าหมื่น กิโลต่ายย้ำอีกครั้ง ในราคาพิเศษเลยพี่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้พี่มาคุยกันเลยนะ เข้ามาคุยกันที่ลำลูกกาคลองเจ็ดต่ายขายรถยนต์มือสองอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า นะครับ ไม่ไปไหนเปิดทุกวันด้วยนะ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น และที่สำคัญ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบให้พี่แน่นอนสำหรับ Mazda สอง สวยๆ เท่ๆ คันนี้กล้องก็มี จอก็มี เซ็นเซอร์ก็มี ปลายท่อก็เท่ๆ แบบนี้เลย เพราะฉะนั้น เจ็ดพันห้าร้อย บาท กรณีนี้ฟรีดาวน์ในราคาจำหน่ายเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับเลขไมล์ ห้าหมื่น กิโล เพราะฉะนั้น สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัดสินใจไม่ยากซื้อสดได้ซื้อผ่อนดี ซื้อรถทั้งทีคิดถึงต่าย ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบเรื่อง Mazda สอง คันนี้ให้พี่แน่นอนครับผม สวัสดีครับ